สาวเขียดสาตุนคนขี่ม้าพาราไวท์ไว้เยอะมากค่ะ เพื่อให้พี่น้องได้ใช้กันอย่างทั่วถึงค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ มาดูค่ะ นี่ลังแบบนี้นะคะ มาดูข้างในกันสดๆ ลองเปิดลังเลยค่ะ ค่ะ นี่หนึ่งลัง ใครอยากได้หนึ่งลังก็มีบริการนะคะ เนี่ยหนึ่งลังนะคะ มี 12 ขวดค่ะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งลัง 12 ขวด จากหนุ่มทองแดงค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ นี่มีเลขทะเบียนจดแจ้งเรียบร้อยค่ะ ไม่มีส่วนผสมยาเร่งค่ะ ใช้แล้วยางสมบูรณ์ เปลือกเสริมไว ใบก็สมบูรณ์ ต้นยางเสริมไว เปลือกนิ่มกรีดง่ายค่ะ น้องตอบรับมาเยอะมากเลยค่ะว่า คนขี่ม้าพาราไวท์ใช้แล้วเปลือกเสริม เปลือกนิ่มกรีดง่าย น้ำยางออกเพิ่มค่ะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราลงหน้ายาง ป้องกันเชื้อราลงใบ ได้อย่างเห็นผลค่ะ หน้าแล้งใช้ได้ค่ะ หน้าหนาวก็ใช้ได้ รู้ไหมคะ ถ้าหน้าแล้งนะคะ ใช้เดือนละสองครั้ง เพราะว่าแห้งแล้ง พอแห้งแล้งปุ๊บอากาศหนาว มันไม่มีน้ำ ต้นยางจะไม่มีน้ำ ฝนก็ไม่ตก คือแห้งแล้งนั่นเองค่ะ นี่แหละก็ใช้คนขี่ม้านี่แหละ ช่วยไปทดแทนเป็นอาหารเสริมของต้นยางค่ะ